อึบ ถ้าเทียบเสียงภาษาไทย พระอาจารย์จะได้ยินเสียงคล้ายๆ แบบนี้ ใส่วงเล็บเพราะว่ามันไม่ใช่สระอุ มันเป็นอึบ อึบ แล้วหลักการภาษาสวีเดนคือ จะทำยังไง จะทำยังไงสระมันถึงจะเสียงสั้น โยมเคยถวายความรู้ให้พระอาจารย์แล้วว่าสระมันจะเสียงสั้น เมื่อมันมีตัวสะกดสองตัว เสียงผึคือตัวนี้ ถ้าเขียนมาแค่ตัวเดียว สระมันจะไม่สั้น มันจะเป็นอืบ ไม่ได้ ไม่ได้ จะทำยังไงให้สระมันสั้นลง ให้พระอาจารย์นึกถึงพี่วินมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์ขับมึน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  ถ้านั่งอยู่คนเดียวหรือมีคนซ้อนคนเดียว เสียงยาวกินที่ ถ้าจะทำให้สระมันเสียงสั้น อึ ต้องทำยังไงคะ จะทำให้สระเสียงสั้นต้องเบิ้ลตัวนี้สองตัว อันนี้มันเป็นหลักว่าจะต้องมีตัวนี้สองตัว สระมันถึงจะเสียงสั้นได้ อึบ ก็เลยสะกดแบบนี้ค่ะ โอเค ไปต่อ